มาครับทุกคน วันนี้เมนูแนะนำนะซี่โครงหมูต้มขมิ้นพี่น้อง
เข้าครัวกับบ่าวแล้วพี่น้องเราเตรียมของไว้แล้วเดี๋ยวเรามาทำต้มดูกหมูพี่น้องกระดูกโครงต้มขมิ้น เกลือพี่น้อง ขมิ้นสักแหงพี่น้อง ไคลวันนี้ต้นเล็กๆนะเป็นแน่มันพี่น้องเอ้ย และก็หอมแดง กระเทียมนี่เบาไม่บุบพี่น้องนะเพราะว่ามันเปื่อยพอเราต้องตุนกระดูกหมูนานพี่น้อง เราใส่แก่ไคลกับขมิ้นลงไปก่อนพี่น้องนะหอมแดงกับกระเทียมก็ใส่ทีหลังตุนดูกหมูก่อนน้ำเดือดกลิ่นสมุนไพรหอมออกมาแล้ว ทีนี้รอเขาเปื่อยครับพี่น้อง อย่าลืมช้อนฟองออกพี่น้องนะน้ำซุปจะได้ใส่ช่วยพี่น้องเออ เบาตุนด้วยไฟอ่อนๆมา40 นาทีแล้วพี่น้องนะทีนี้มาใส่หอมกับหัวเทียมลงไปพี่น้อง มันหอมชุ่ยเลยพี่น้องเบาปรุงรสเพิ่มซีอิ๊วขาวน้อยๆพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาพี่น้องพอหอม เรื่องปรุงรสนี่ตามชอบเลยพี่น้องนะใครชอบรสชาติปันปรือพี่น้องเออ เสร็จเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องนะเปื่อยแล้ว ลูกโดด จิกไปครูดใส่อ้อมหอพี่น้องเออ
มาครับทุกคน วันนี้เมนูแนะนำนะซี่โครงหมูต้มขมิ้นพี่น้อง กับมั่งร้อนๆเลยพี่น้องเออ ไอ้ ลองทำกินเล่พี่น้องนะเมนูนี้ รับประกันความร้อยพี่น้องไม่แพ้ไก่เลยพี่น้องเออ ได้กินร้อนๆมันนี้แล้วพี่น้อง สุดยอด มันจะได้แรงออกจริงพี่น้อง บ่าวตั้งน้ำแห้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำสักทีก่อนพี่น้อง ปรุงรสใหม่สักรอบก่อนนะ หัวเทียมนี่กินหรอยนะ บ่าวชอบ หัวเทียมในต้มนะพี่น้อง ลูกโดด บ่าวตั้งไฟอ่อนๆ ไว้ชั่วโมงหวาพี่น้องนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเติมพี่น้อง ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กินข้าวให้หรอยทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมครับผม